สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตก่อนอื่นผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน และคนไทยทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนั้นปลอดภัยจากพยานอันตรายและก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในปีนี้ไปได้ด้วยกันนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษแม้ว่าวันหยุดสงกรานต์ในปีนี้จะถูกเลื่อนออกไปนะครับในประเทศไทยแต่ก็ยังคงเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับปีนี้ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับในวันที่13เมษายนประมาณช่วง 3:45 นะครับบ่งบอกถึงการก้าวเข้าสู่วันปีใหม่ไทยนะครับตามหลักของดวงดาวที่โคจรย้ายเคลื่อนไปนะครับอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ใน12ราศี12ลัคนาเราก็จะมีดวงมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับให้กับทั้งทางผมและก็ทางทีมงานครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ ท่านใดสนใจที่จะผูกลัคนาส่วนตัวดูดวงเลยนะครับก็ add Line ID เข้ามาที่ a.yor8 เหมือนเดิมนะครับ ลัคนาราศีมีนนะครับดูจากสภาพดาวพระเคราะห์ต่างๆถึงแม้จะมีการเคลื่อนย้ายของพระเคราะห์ดวงดาวนะครับก็ยังคงได้รับผลกระทบจากดาวบาปเคราะห์หลายๆดวงอยู่นะครับอย่างเช่นนะครับ ดาวพระเสาร์นะครับที่โคจรหลุดออกมาจากในเรื่องของการงานแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับมาอยู่ในตำแหน่งลาภผลความสำเร็จ พระเสาร์เองเนี่ยนะครับ ตอนที่อยู่ในภพของการงานของเราเนี่ยทำให้การงานตึงเครียดมีปัญหาอยากจะลาออกนะครับจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้มีแต่ความขัดแย้งการแข่งแย่งแข่งขันกันรุนแรงนะครับก็คือตั้งแต่ ปี 61 62 เรื่อยมานะครับจนถึงประมาณสักวันที่2มีนาคมนะครับหลังจากวันที่2มีนาคมเรื่อยลงมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ การงานมันก็เลยคล่องตัวขึ้นนะครับมีความเบาขึ้นนะครับจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับพอพระเสาร์โคจรเข้ามาในภพลาภะความสำเร็จของดวงชะตามีอังคารนะครับพระอังคารเนี่ยโคจรเข้ามาร่วม อังคารเดิมเองก็มาจากภพสุภะมาจากกระดุมพระนะครับ สุภะหมายถึงเจ้านายนะครับกระดุมพระคือปัญญาของเราเข้ามาร่วมทำให้เกิดความคิดความตึงเครียดนะครับในเรื่องของคิดซิว่าจะทำอะไรให้สำเร็จนึกว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้จะทำอย่างไรให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถามว่าถ้าคิดที่จะ เริ่มต้นใหม่นะครับค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดหนึ่งนะครับต้องอาศัยความอดทนนะครับอย่างสูงมากนะครับถึงจะสามารถ ตั้งโปรเจกต์แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะครับอย่างเช่นว่า เคยทำงานอะไรมาแล้วอยากจะออกมาทำงานเองนะครับ มาตั้งบริษัทของตัวเองมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอันนี้ต้องใช้ความอดทนสูงมากนะครับ ทีนี้สายป่านการเงินจะไหวไหมนะครับก็ต้องดูพอมาดูในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับคนที่เอาและเบื่องานเต็มที่และอยากจะออกมาเต็มทำธุรกิจส่วนตัวมาดูการเงินมฤตยูเข้าทับอีกนะครับมฤตยูเป็นความหมายของการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นความหมายของการอาเพศนะครับเป็นไปในทางด้านลบนะครับพอเป็นไปในทางด้านลบเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ว่าลัคนาราศีมีนจะเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวยังไม่สมควรนะครับยังไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นแล้วนะครับ ควรที่จะนะครับทนนะครับหรือว่า มองการทำงานของเราที่มีอยู่ณปัจจุบันการทำงานอย่างนี้นะครับให้มันมีความสุขซะก่อนนะครับมองไปในแง่บวกนะครับเดี๋ยวก็มีความสุขขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพระเคราะห์แรงๆนะครับอย่างดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็ได้หลุดออกไปนะครับแถมดาวพระอังคารที่เคยมีผลกระทบในเรื่องของความขัดแย้งเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยนะครับก็หลุดออกไปด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับยังคงไม่สมควร ทีนี้ บอกว่าโอเคฉันไม่เริ่มต้นมาทำธุรกิจแล้วฉันจะ สมัครงานใหม่นะครับเป็นอย่างไร ก็ เหมือนกันนะครับการสมัครงานใหม่ก็ยังคงมองว่านะครับ จะต้องนะครับวิ่งเต้นหน่อยนะครับมีตัวช่วยเข้ามาหน่อยนะครับเป็นคนที่มีบารมีหน่อยนะครับถึงจะสำเร็จนะครับแต่ว่าถ้าลุยเดียวๆนะครับลุยโดดๆไปแข่งขันอะไรกับใครช่วงจังหวะนี้นะครับอาจจะเหนื่อยมากนะครับจนทำให้ว่าท้อแท้นะครับหรือว่าโอกาสปิดนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากช่วง นี้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไปประมาณสักวันที่ ต้นเดือนมิถุนายนนะครับช่วงปลายพฤษภาต้นเดือนมิถุนายนนะครับการเงินของเราเนี่ยนะครับอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ แต่เดี๋ยวเรามากลับดาวกันนะครับเดี๋ยวใจเย็นๆต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครทำอะไรรูปแบบเดิมๆทำอะไร ที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการพัฒนาอย่างนี้นะครับอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วจะเป็นไปตั้งแต่ปลายพฤษภาคือ25พฤษภาเรื่อยลงไปจนถึงปลายปีเลยนะครับ อันนี้ก็เก็บโจทย์เหล่านี้ไว้ก่อนนะเพราะนั้นจะทำอะไรจะใช้จ่ายอะไรให้ระมัดระวัง ทีนี้นะครับมาดูกัน ในเรื่องของดาวมฤตยูเนี่ยนะครับนอกจากเขาจะมีข้อเสีย ต่างๆนานามากมายมหาศาลแล้วข้อดีของเขาก็มีด้วยนะครับ มฤตยูเองเป็นตัวแทนแห่งในเรื่องของการเก็บสะสมการหมักหมมนะครับการวิจัยการค้นคว้าอะไรต่างๆนะครับโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินของตัวเรานะครับมฤตยูก็ยังมีความหมายในเรื่องของโลกออนไลน์นะครับในเรื่องของการตลาดนะครับที่ติดต่อกับชาวต่างประเทศการตลาดที่ติดต่อโดยที่ไม่ต้องเข้าไปหาตรงๆนะครับ เรียกว่าใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวแปลนะครับดังนั้นนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับจะจับอย่างกำลังดาวพระเคราะห์ร้ายๆมาพลิกแพลงนะครับทำให้เกิดรายได้ให้กับตัวเองนะครับเราเคย ขายสินค้าอย่างไรนะครับช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะครับมีปัญหาเชื้อโรคเข้ามาเราไปติดต่อเขาไม่ได้แล้วก็อาศัยนะครับการติดต่อทางโลกโซเชียล Instagram Facebook อะไรก็ได้นะครับ ก็ลองไปประยุกต์หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับแล้วนำกลับมาเป็นการเงินให้กับตัวเรานะครับ ในเรื่องของ เช่น พวก สินค้าเกี่ยวกับในเรื่องของมฤตยูเนี่ยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ เชื้อจุลินทรีย์แบคทีเรียนะครับปุ๋ยหมัก ประมาณนี้นะครับเพราะเห็นเสาเองที่ยืมมาเป็นลาภะคือการเกษตรใช่ไหมครับการเกษตรขึ้นมาเป็นลาภะลองสินค้าเกี่ยวกับกลุ่มพวกนี้ดูก็ ดู พิจารณาศึกษาเอาไว้นะครับอันนี้ผมก็ช่วยคิดวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับรวมถึง ถ้าเสาเด่นๆอย่างเงี้ยนะครับพระรหัสเข้ามาร่วมด้วย ก็เช่นพวกงานประกันชีวิตอะไรแบบนี้นะครับก็จะ ดีนะครับ รวมถึงพวกยานะครับยาเวชภัณฑ์อะไรต่างๆเพราะเดี๋ยวมฤตยูเนี่ย หมายถึงพวกเม็ดยาใช่ไหมครับพระรหัสพอท่านมารวมตัวกันนะครับไปโคจรเอาในเรื่อง ในส่วนของเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำซากเรื่องเสียๆนะครับมาทำให้เพราะนั้นพวกยาเวชภัณฑ์ที่ใช้ในการรักษาก็ถือว่าดีนะครับ ลองไปประยุกต์ดูนะครับผมก็ บอกคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ว่าลัคนาราศีมีนจากที่จะโดนในเรื่องของการทำลายในเรื่องของการเงินจากมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นตัวทำลายก็จะกลับปรับเปลี่ยนนะครับ มาเป็นการเงินที่มากมายนะครับให้กับตัวเราได้นะครับลองไปหาวิธีดูนะครับศึกษาดูนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีช่องทางหลายๆช่องทางนะครับฟรีด้วยนะครับตามYouTube ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับลอง search ดูนะครับ พอเดี๋ยวจังหวะนะครับช่วงจังหวะที่ดาวพระราหูนะครับจะโคจรมาเป็น ศาสตร์ชะนะครับให้กับดวงชะตาศาสตร์ชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารนะครับพระราหูเนี่ยแปลว่าต่างประเทศนะครับแปลว่ารูปแบบแปลกๆรูปแบบหลากหลายนะครับอาจจะเข้ามาประมาณสักช่วง 10 กันยายน 63 นะครับพอจังหวะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำอะไรในรูปแบบที่ดังกล่าวไปนะครับคือรูปแบบแปลกๆรูปแบบต่างประเทศหรือว่ารูปแบบที่ใช้ในเรื่องของโลกออนไลน์นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะให้คุณดีอีกระดับหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า แต่บังเอิญว่าพระราหูตอนนั้นเป็นนิจใช่ไหมครับเป็นนิจก็แปลเราถ้าจะแปลเสียก็แปลว่าไม่ดีไปแต่ถ้าจะแปลให้มันดีๆก็คือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เอานะครับหรือสิ่งที่คนอื่นเขามองข้ามเรานำกลับมา แปรรูปแปรเปลี่ยนนะครับก็จะให้คุณดีในดวงชะตานะครับอย่างเช่นพวกขยะรีไซเคิลอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเอาของที่เขาเสียแล้วกลับมาแปรรูปมาก็กลับมากลายเป็นการเงินให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนได้นะครับอันนี้ก็แนะแนวทางนะครับว่าเห็นสภาพ คล่องทางเศรษฐกิจนะครับ ของชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหานะครับก็แนะนำวิธีนะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ในเรื่องของความรักกันนะครับเริ่มพูดในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ คนโสดเนี่ยนะครับก็ยังมองว่าโอกาสที่จะพบเจอคนที่ถูกใจนะครับอาจจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่ามีดาวพระเคราะห์แรงๆนะครับมาเป็นตัวขัดมาเป็นตัวกันนะครับอาจจะหนักไปว่าในเราควรจะหาเงินก่อนนะครับหรือควรจะหาช่องทางนำพาชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะครับคนรักความรักของเราก็จะกลับมาดีได้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วนะครับคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอไปสักช่วงจังหวะเวลาหนึ่งนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะครับพอมีปัญหาการเงินในเรื่องของครอบครัวบางคนแยกทางนะครับบางคนคิดจะแยกทางเป็นเหตุมาจากในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินนะครับ ประมาณสัก 25 พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับนะครับแล้วคู่ครองคนรักของตัวเรานั้นนะครับก็จะกลับมามีความสุขในครอบครัวกันได้นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับชาวลัคนาราศีมีนเพราะว่า มองไปแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าดาวแรงๆเนี่ยนะครับที่โคจรเข้ามาในเรื่องของความ ยากลำบากในการที่จะทำอะไรให้เราให้เจริญหรือประสบความสำเร็จได้ง่ายๆนั้นอาจจะหนักซะหน่อยนะครับแต่มองไปว่าถ้าอดทนแล้วก็มุมานะนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องเลวร้ายจะกลับมาเป็นดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆคนนะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญการเงินงอกเงยมากมายนะครับมีโชคดีเข้ามาตลอดทั้งปี63สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความมั่นคงทางด้านการงานและความรักสุขสมหวังตลอดทั้งปี 2563 นี้เลยนะครับขอบพระคุณครับ